ใครต่อใครที่มองเข้ามา มีแต่คนอิจฉาห้องน้ำของฉันที่ดูสวยกว่าใคร ทั้งสะอาดและสดใส เพราะว่าฉันมีสิ่งสำคัญ เป็นสิ่งเดียวที่ฉันต้องการให้เธอทุกคนนั้นได้ใช้ คงไม่ดีเธอเก็บไว้คนเดียว ไม่ต้องเป่าคาถาไม่ให้คลังนั้นหาแค่ใช้วิซอขวดนี้ก็ทำให้คราบสลายสิ่งนี้จะทำยังไงจะให้ใจและกายของท่านได้ใสสบาย ไม่ต้องเป่าคาถาไม่ต้องออกแรงนะด้วยสารที่เคลือบเป็นคราบที่เราได้เคลือบเอาไว้ห้องน้ำห้องนี้จะสวยงดงามไม่เสื่อมคลายโอ้ ฉันอยากจะขอใช้วิกซอตลอดไป ช่วยขจัดทุกคราบที่ทำให้เหนื่อยใจ อยากชวนให้เจ้ามาใช้วิกซอขัดเพียงเบาๆแค่นี้ก็พอบ่ต้องวุ่นวายสบายแรงใช้วิกซอสะอาดงามไว้นอ โอ้ อยากชวนให้เจ้ามาใช้วิกซอขัดเพียงเบาๆแค่นี้ก็พอบ่ต้องวุ่นวายสบายแรงใช้วิกซอ สะอาดงาม สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวสุรินทร์ทุกท่านนะครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
นะครับ สวัสดีโจอี้ด้วยเจอกันเป็นครั้งที่ 3 แล้ว
ครั้งที่ 3แล้วครับ
นะครับกับกิจกรรมดีๆของทางวิกซอของเรานั่นเอง
ใช่แล้วครับ
นะครับ เดี๋ยววันนี้มาพบกับพี่น้องสุรินทร์นะครับ
ครับผม
ให้โจอี้ทักทายแฟนคลับสุรินทร์หน่อย
สวัสดีครับ พี่น้องชาวสุรินทร์นะครับ ผมโจอี้ภูวศิษฐ์นะครับ ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
โอ้โหอ่ะเดี๋ยวเรามาเช็คเสียงของทางสุรินทร์ว่าจะแพ้จังหวัดอื่นหรือเปล่าจะสู้จังหวัดอื่นเขาได้ไหม
ครับผม ครับผม ครับ
ขอเสียงพี่น้องสุรินทร์นะครับ ดังๆนะดังๆอีกรอบหนึ่งนะขอเสียง FC โจอี้หน่อยนะ สุดยอดมากนะฮะ
โอ้ยเขินเขินเขิน
<laughs> แน่นอนวันนี้นะครับโจอี้มาก็มีกิจกรรมดีๆกับทางวิกซอของเรา
ครับ ใช่แล้วครับ
นะครับมาฝากพี่น้องจังหวัดสุรินทร์ด้วย
ครับผม
นะครับกิจกรรมก็คืออย่างวันนี้เนี่ยเมื่อช่วงหัวค่ำ
ครับผม
นะครับเราก็มีกิจกรรมดวลเพลงชิงทองนะครับซึ่งออกอากาศที่ช่องวัน 31ใครที่ได้มาร่วมประกวดนะครับร้องเพลงก็
อ่า ช่องวัน31ครับ
มารอดูตัวเองได้ ทางทีวี
แมน
นะครับทางทีวีและก็เมื่อสักครู่นี้แน่นอนนะครับโจอี้มามอบความสุขทางด้านเสียงเพลงให้กับแฟนๆสุรินทร์
ถูกต้องครับ
เมื่อสักครู่ที่จบไป
ชื่อผลงานเพลง
สะอาดนานไม่เสื่อมคลาย
สะอาดนานไม่เสื่อมคลายคือเป็นเพลงที่ ดัดแปลงมาจากเพลงหน้าหน้าทองนะครับซึ่ง
ครับ
สามารถเข้าไปฟังได้แล้วที่YouTube
ครับ
วิกซอไทยแลนด์นะครับเพราะผมวันนี้ผมมากับวิกซอ
ใช่
แบบสะอาด นานไม่เสื่อมคลายสบายแรงแบบแล้วมีสารเคลือบกันคราบด้วย
ใช่แล้ว ใช่ใครที่อยากจะล้างห้องน้ำแบบ มีแรงเหลือ
แมน
มีแรงเหลือไปเบิ่งหมอลำ
แมนครับ
ไปมวนหนาห้านหนาเวทีกับโจอี้นะครับก็เลือกใช้ได้เลย
ครับผม
วิกซอนั่นเองนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะและก็สำหรับเพลงเมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวเน้นย้ำสักนิดหนึ่งนะครับโจอี้ครับ
ครับ ครับครับ
สามารถชมได้ที่ช่อง YouTube
วิกซอไทยแลนด์
นะครับวิกซอไทยแลนด์แล้วก็ดูให้จบนะ
ครับ สำหรับท่านไหนที่ดูให้จบก็จะมีเขาเรียกว่ากิจกรรมร่วมสนุก เรา
ใช่
ได้
มีเรียกได้ว่ามีโค้ดลับ
ใช่โค้ดลับใช่ครับ
มีโค้ดลับที่ให้ท่านได้ร่วมกิจกรรมกับทางวิกซอนั่นเองนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับ พี่น้องสุรินทร์วันนี้นะครับใครที่อยากจะใช้น้ำยาล้างห้องน้ำวิกซอเหมือนพี่โจอี้บ้าง
ครับ
นะครับเรามีกิจกรรมดีๆเรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมสมนาคุณ
สัมมนาคุณครับผม
สมนาคุณให้กับพี่น้องสุรินทร์ของเราด้วยนะครับพิเศษเลยโจอี้วันนี้พิเศษเลยนะครับชาวจังหวัดสุรินทร์นะครับโปรโมชั่นคุ้มสุดๆนะครับคือ
ครับ ครับผม สำหรับท่านไหนที่ซื้อไปแล้วแล้วซื้อครั้งที่2ก็จะเป็น
ใช่
เพียง1 บาท
1 บาทเท่านั้นเองนะครับ
ครับผม1บาทเท่านั้น
ชิ้นที่2เพียง1บาทเท่านั้นเองและก็จำกัดจำนวนเพียงแค่200 ชุด200
ครับ 200ท่าน
ชุด200 ท่านนะครับที่บูธกิจกรรมของวิกซอ นะฮะอยู่ซ้ายมือโจอี้อยู่ซ้ายมือผมนะครับอยู่ขวามือของพี่น้อง
ครับ
นะครับเข้าไปร่วมกิจกรรมได้แล้วผมเดี๋ยวผมส่งสัญญาณนะฮะเดี๋ยวผมส่งสัญญาณท่านออกไปร่วมกิจกรรมกับวิกซอนะครับไปซื้อสินค้าจากวิกซอได้เลยนะครับชิ้น <laughs> มันอย่างน้อยบาทเนี่ย
ผมเขิน
เขินบ่ <laughs> ชิ้นที่2เพียงแค่1บาทนะครับโจอี้นะครับเดี๋ยวผมส่งสัญญาณเดี๋ยวเรามานับถอยหลังดีกว่า
ครับ มา
มา
5
5 4 3 2 1
4 3 2 1 โอ้ย
<laughs> นะครับกิจกรรมเริ่มแล้วนะครับกิจกรรมเริ่มแล้วนะครับทางบูธวิกซอร์นะฮะร่วมกิจกรรมได้เลยนะครับซื้อสินค้านะครับชิ้นที่2เพียงแค่
ครับ ชิ้นที่สอง
1 บาทนะครับผมและก็ยังไม่จุใจครับยังไม่จุใจวันนี้เรามีกิจกรรมดีๆนะครับจากทางวิกซอร์นะครับที่โจอี้จะมาร่วมเอียงครับ
1 บาทครับ ครับ
เอียงเนี่ย
ได้ครับ
สักครู่ได้ถ่ายแน่นอนนะฮะกิจกรรมดีๆที่โจอี้จะได้มอบ gift set นะครับของขวัญของรางวัลเล็กๆน้อยๆนะครับให้กับแฟนคลับด้านหน้าเวทีนะครับ
ครับ ใช่ครับ ที่
กติกาง่ายๆ นะครับเพียงแค่ตอบคำถามอ่ะคำถามอยู่ในมือผมแล้วมีใครอยากร่วมกิจกรรมกับโจอี้ไหม
5 ท่านนะครับ
5 ท่านนะครับเพียง5ท่านเท่านั้นเองนะครับคำถามง่ายๆคำถามง่ายๆอ่ะยกมือก่อนยกมือก่อนนี่เลยมาทางนี้เลยนะครับ นะครับ5ท่านนะครับคำถามง่ายๆเลยนะครับชื่อเพลงที่โจอี้ร้องไป
เมื่อสักครู่นี้
ใช่
ชื่อเพลงอะไร
อ่ะชื่อเพลงอะไรใครตอบได้ ใครตอบได้ สะอาดอะไรเอ่ย <laughs> สะอาดอะไรเอ่ยอ้าวไม่สะอาดนาน
เกือบถูกแล้วเกือบถูกแล้ว
เกือบแล้ว เอ้ยได้แล้วนะครับ
รับไปเลยครับ
เดี๋ยวของรางวัลมาเลยนะฮะ
ขอรางวัลครับขอรางวัล
นี่เดี๋ยวขอ ครับผมนี่เลยนะ
ขอบคุณสำหรับคนสวยที่ตอบถูกนะครับเมื่อสักครู่นี้
ครับผม
นี่จ้า ขอบคุณจ้า มีเสื้อด้านในด้วยนะฮะ
อะไรนะ อะไรนะ
รอบโอ้ยเกิดนี่
เกิดได้ อ่ะมาฝั่งตรงกลางบ้างนะฮะตรงกลางบ้าง
ครับ
MV เพลงสะอาดนานไม่เสื่อมคลายดูได้ที่ไหน
ชื่ออะไรครับ
ใครตอบได้ใครตอบได้ เอาคนไหนครับให้พี่โจอี้เลือกเลยเอาคนไหน
YouTube ยังไม่ครบอีกทีนึงบิ๊กซออะไร
อ่ะ
เราอยู่ที่เราอยู่ประเทศอะไรครับ ถูกต้องครับผ
โอ้โห
ม
รับไปเลยรับไปเลย นะฮะรับไปเลยรับไปเลย
ขอบคุณครับ
ครับนะครับอ่ะมีใครอยากได้ gift set จากพี่โจอี้อีกไหม
มีไหมครับ มา
นะครับเอาง่ายๆเลยคำถามง่ายๆเลย สโลแกนของวิกซอ
โอ้ย
อะไรนะ
รับไปเลยครับผม
รับไปเล ย
นี่ครับ
อ่า
ขอบคุณครับ
โอ้โห นะครับอ่ะ คำถามนี้2รางวัลครับพี่โจอี้ครับ
สองรางวัลอีกสองท่าน
2 รางวัลนะครับคำถามง่ายๆเลยนะครับใครที่เคยใช้น้ำยาล้างห้องน้ำวิกซอบ้าง ให้บอกความในใจประทับใจยังไงบ้าง
อ่า
ใครบอกความในใจประทับใจพี่โจอี้
บอกความประทับใจให้กับวิกซอ
ใช่
อ่า
รับไปเลย
ผม อ้าวท่านแรกก่อนมา
ท่านแรกใครเอ่ยใครเอ่ยใครเอ่ย
มาเอามา
อ่ะพี่โจอี้เลือกเลยฮะ
ประทับใจอะไรกับวิกซอ
อ่ะ
ทำให้วิกซอ ทำให้เรา รู้สึกยังไงครับ